รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาพบกันอีกครั้งกับรายการเปิดฟ้าค่ะพบกันเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีทางททบ.5 แห่งนี้ เวลา 9:30 น.ถึง 10 น.โดยประมาณค่ะอยู่กับแหวนพลอยชัชยาภูมิรินทร์นะคะ ช่วงแรกของเปิดฟ้าในวันนี้นะคะ จะมีสาระอะไรดีๆ มารอคุณผู้ชมอยู่บ้างไปชมกันเลยค่ะ
Miss and Mrs. Queen of Galaxy 2021 ได้จัดการประกวดอย่างยิ่งใหญ่ขึ้นในวันอาทิตย์ที่ 7 มีนาคม 2564 ณ White House Hotel จังหวัดตาก โดยมีคุณวิลาสินีโคสิตชัยวัฒน์เป็นผู้อำนวยการกองประกวด ซึ่งผู้ที่ได้รับตำแหน่งและได้เป็นตัวแทนประเทศไทยไปประกวด Miss and Mrs. Queen of Galaxy 2021 ได้แก่คุณวรวรรณรักท้วมสำหรับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่คุณณัฐประภัสชัยสิริกุล ตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่คุณเขียนฝันกังวานเจริญกุล และสำหรับผู้ที่ได้รับตำแหน่ง Miss Thailand Queen of Galaxy Miss and Mrs. Queen of Galaxy 2021 ได้แก่คุณเหมือนฝันณน่านสำหรับตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่คุณอภิชยาเวชบรรพตตำแหน่งรองชนะเลิศอันดับสองได้แก่คุณปิยพรสังสุวรรณค่ะ
ค่ะจ๋านะคะในฐานะผู้อำนวยการกองประกวดนะคะจ๋าก็รู้สึกแบบยินดีมากๆแล้วก็ภูมิใจมากนะคะเพราะว่าทั้งสองท่านสวยสมมงและที่สำคัญค่ะนอกจากความสวยนะคะคือพวกเธอมีความสามารถและมีศักยภาพเต็มร้อยมากค่ะ
สำหรับเวทีนี้เป็นการประกวดเวทีแรกนะคะ ก็ดีใจมากๆที่วันนี้ได้รับรางวัลนะคะ คือทำเต็มที่ที่สุดแล้วนะคะ และอย่างที่บอกไปวันนี้อยากแสดงบทบาทของความเป็นแม่นะคะ อยากแสดงบทบาทของผู้หญิงทุกๆคนนะคะ ถ้าเจ้าหญิงเป็นหนึ่งคนที่ทำได้ ทุกๆคนก็ทำได้ค่ะ ความพยายามค่ะ เพราะว่าตั้งแต่เริ่มเข้าสู่รอบ 10 คนสุดท้ายค่ะ เจ้าหญิงจะมีการเตรียมตัว แล้วก็การทำการบ้าน เพราะอย่างที่ได้เรียนให้ทราบไปว่าเป็นการประกวดเวทีแรกนะคะ แต่วันนี้ค่ะทักษะของการเป็นนางงามมันเป็นเรื่องที่เราสามารถฝึกฝนกันได้ แล้วก็ต้องบอกว่าโชคดีมากๆนะคะ ที่ทางคุณจ๋าเองก็เรียกได้ว่าเป็นไอดอลนะคะของการเป็นแบบอย่างของนางงามที่ทั้งสวยและเก่งครบทุกมิติ แล้วก็โชคดีที่ทางกองประกวดนะคะ สนับสนุนในเรื่องของการให้ความรู้เรื่องของการพัฒนาบุคลิกภาพ หรือว่าทักษะของนางงามให้กับผู้เข้าประกวดทุกๆคนด้วยค่ะ
ค่ะก็ การนี้นะคะก็จบลงไปอย่างสวยงามนะคะ เกินความคาดหมายมากๆนะคะ เพราะว่านอกจากนี้ค่ะ ถ้าทุกท่านได้ติดตามไลฟ์สดนะคะ จะเห็นว่านางงามนะคะที่ซื้อลายเส้นเรานะคะ จากต่างประเทศก็มาร่วมให้กำลังใจนางงามของเราด้วยนะคะ ก็ inbox นะคะ แล้วก็แบบกำลังใจล้นหลามเลยนะคะแต่ก็อยากจะฝากค่ะในปีถัดๆไปนะคะ เราก็ยังคงมีการประกวดต่อ เพราะว่าปีนี้เราถือว่าเราประสบความสำเร็จค่ะ แต่ว่าเราจะประสบความสำเร็จยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ เชื่อมั่นอย่างนี้ค่ะ ก็ยังไงอยากจะเชิญชวนสาวงามทุกท่านนะคะ ฉีกกฎนะคะของความกลัวนะคะ แล้วก็กล้าที่จะเข้ามาค่ะ
ค่ะวันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากนะคะ แล้วก็พวกเราทั้ง 10 คนของ Miss ก็รู้สึกตื่นเต้นและภูมิใจมากนะคะ ที่ทุกคนได้พยายามและเต็มที่กับทุกกิจกรรมของทางกองค่ะ
โบนัส
ค่ะโบนัสคิดว่าความพยายามและความตั้งใจของโบนัสนะคะถึงแม้อาจจะมีข้อผิดพลาดบ้าง แต่โบนัสก็พร้อมที่จะทำใหม่เริ่มใหม่จนทำให้ตัวเองมาถึงจุดนี้ได้ค่ะ
ก็ลุ้นไปตามๆกันกับทุกคนนะคะ แล้วก็ทุกคนก็เหนื่อยเท่ากันหมดสู้เหมือนกันหมดค่ะ ก็มีเวทีรอบหน้าก็เชิญชวนมาใหม่นะคะ
ค่ะก็รู้สึกหนูก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ดีใจมากนะคะทุกๆอย่างนะคะทุกๆทำที่ทำในวันนี้นะคะก็คือเต็มที่ที่สุดแล้วค่ะ ขอบคุณ
ค่ะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแฟนๆนางงามนะคะและผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามทั้งพี่ Mrs และ Miss เองนะคะวันนี้โบนัสก็ขอเป็นตัวแทนของเพื่อนๆและพี่ๆนะคะก็อยากจะให้ทุกคนติดตามในปีถัดๆไปนะคะกอง Queen of Galaxy มีของดีและสิ่งที่ทุกคนอยากจะเห็นอีกแน่นอนค่ะขอบคุณมากค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมกับเรื่องราวดีๆที่แหวนพลอยได้นำมาฝากให้กับคุณผู้ชมในวันนี้หวังว่าคงจะถูกใจทุกๆท่านนะคะ แต่สำหรับคุณผู้ชมท่านใดค่ะที่อยากจะติดตามรายการย้อนหลังนะคะ สามารถติดตามได้ทาง YouTube และแฟนเพจ Facebook รายการเปิดฟ้าค่ะ แต่สำหรับวันนี้เวลาของแหวนพลอยและทีมงานได้หมดลงแล้วต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ